ครับสวัสดีครับก็ดรกฤษฎาแสงจันทร์นะครับผมเป็นโค้ช เอ เอฟ ซี B License ครับผมของสโมสรดิไอคอน อาร์ เอส ยู ปัจจุบันครับผม
โค้ชเข้ามาร่วมงานกับสโมสรดิไอคอน อาร์เอสยู ได้ยังไงครับ
ต้องบอกว่าเป็นความฝันที่เมื่อหลายๆปีก่อนนี้ประมาณสัก เจ็ดแปด ปีเราก็เคยมาร่วมกันกับมอรังสิตครั้งหนึ่งมาสร้างเกี่ยวกับเรื่องของการสร้าง smart team ทีมที่มีความ smart ทางด้านรูปร่าง แล้วก็ทางด้านความคิดด้วยนะครับเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาแล้วก็ ช่วงนั้นเข้ามาก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรที่ลงตัว หน่อย
ครับ
ก็ประกอบกับช่วงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วย นะครับก็เลยห่างหายจากวงการไปพอช่วงนี้อยากกลับมาทำก็คิดถึงมอรังสิตเป็นที่แรกแล้วบังเอิญก็ได้มีความสัมพันธ์อันดีกับบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปด้วยก็คือบอสนะครับบอสปีเตอร์ ก็คุยกันพูดคุยกันในเบื้องต้นตอนแรกเนี่ยเราจะไม่ได้สร้างเราจะซื้อทีมก่อน
อืม
นะครับแต่ว่าดีลที่ผ่านมาในปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะไม่ลงตัว
ครับ
ในเรื่องของราคาในเรื่องของความพร้อมไม่พร้อมเราเลยตัดใจไม่ไม่ซื้อทีมนะครับก็เลยตัดใจว่าอย่างนั้นเรามาสร้างเองดีกว่า เราก็เลยคิดว่าถ้าสร้างเองแบบนี้เนี่ยก็ใช้เด็กมหาลัย รังสิตดีที่สุดเพราะเราเคยทำอยู่ครับผม
ประสบความสำเร็จกับ ปีที่ผ่านมาได้แชมป์ได้เลื่อนชั้น
ครับ
บอร์ดบริหารได้ให้นโยบายสำหรับปีนี้ไหมครับว่าเราจะไปลุยในศึก T3 เนี่ยมีนโยบายยังไงบ้างไหมครับ
คือนโยบายเราคุยตั้งแต่การเริ่มต้นแล้ว
ครับ
ทีมในเมื่อเราไม่ได้เลือกซื้อทีมเลือกซื้อความสำเร็จโดยตรงเนี่ยเราเลือกใช้การสร้าง แล้วเราก็ในฐานะที่เรารู้ว่าการสร้างฟุตบอลเนี่ยมันต้องใช้เวลาอย่างน้อย สามสี่ ปีโมเดลที่วางมอรังสิตหมายความว่าเรารู้ว่านักศึกษาเข้ามาอยู่กับเราเนี่ยตั้งแต่จบม หก ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่อยู่กับเราสี่ปี ใช่ไหมครับเราให้ทุนการศึกษาเราให้ที่ที่ที่ฝึกซ้อมเราให้ที่เล่นรวมถึงสนับสนุนหลายๆด้านเนี่ย ก็นโยบายคือพัฒนาเด็ก เพราะฉะนั้น เป้ามันก็ต้องบอกว่าเน้นเรื่องพัฒนาก่อน ส่วนว่าถ้าจะขึ้นชั้นได้อะไรแล้วแต่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าณขนาดนั้นๆหรือในปีในปีนี้ที่จะเจอเนี่ยทีมคู่แข่งเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนขนาดไหนแต่เราก็ยังยืนยันว่าจากที่เราเข้ามาทำแค่สองเดือนแล้วก็เปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ที่นี่ได้กับระบบแบบฝึกกับบุคลากรกับการสนับสนุนหลายๆด้านเนี่ยเรามีความมั่นใจว่าทีมเราก็อาจจะได้เลื่อนชั้นในปีหน้าเหมือนกันเราคุยกันแบบไปแต่เราไม่เร่ง ครับ
นักเตะส่วนใหญ่ครับอย่างที่ว่าเป็นนักเตะที่เป็นของ อาร์ เอส ยู แต่แรกอยู่แล้วตรงนี้มีในส่วนของ
ครับ ครับ
การจะเพิ่มเติมหรือว่าในส่วนของการจะคัดเด็กจาก อาร์ เอส ยู เข้ามาเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมครับ
คือเราเปิดคัดตอนแรกตั้งแต่เซมิแล้วนะครับซึ่งเราก็ได้เด็กนอกมาแค่ สี่ห้า ตัว นะครับแต่เด็กนอกที่ได้มาเนี่ยก็คือเป็นเยาวชนเหมือนกันก็คือมาเรียนที่มอรังสิตด้วยก็จะมีตัวนอกที่แบบเป็นเด็กมหาลัยอื่นมาอยู่กับเรามีแค่สองตัวเพราะงั้น พอขึ้นมาแบบนี้ผมค่อนข้างจะต้องเตรียมตัวเด็กมากกว่าเดิมเพราะว่าเราไม่ใช่เอา elite player มาเล่น เราเป็นเด็กที่ต้องการพัฒนาแล้วเราก็บอกเขาบอกว่าถ้าเขาทำผลงานได้ดีเราต้องใช้เขาทั้งชุดเพราะงั้นต้องพูดว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราใช้เด็กที่นี่ที่เหลือตัวเติมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กที่เคยเล่นกับมอรังสิตเดิมหรือว่าเป็นศิษย์เก่า นะครับส่วนตัวนอกนั้นก็มีแผนเอาไว้ก็ก็ก็จะเอาไม่เอาเดี๋ยวขอดูการฝึกซ้อมเพราะว่าเราไม่เปิดคัดละ เราให้ใครที่สนใจมาเริ่มคัดกับเราครับผม
เราจะได้ ก้าวขึ้นไปเล่นในส่วนของ T3 เต็มตัว
ครับ
โค้ชมองในส่วนของลีก T3 นะครับเป็นยังไงบ้างครับว่ามันดุดันแค่ไหนอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ต้องบอกว่าลีก T3 ถ้าในโซนกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยมันก็เหมือนลีกมหาลัยเลย ดังนั้นการวัดศักยภาพเนี่ยเรามีหลายรายการที่เล่นกับมหาลัยอยู่แล้ว ใช่ไหมครับมันแตกต่างอย่างที่บอกก็คือว่าอาจจะเป็นตัวนอกบ้านหนึ่ง สอง สี่แต่เชื่อว่าเท่าที่ทำฟุตบอลมา อยู่อยู่ปัจจุบันเนี่ยเราถือว่าโซนกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแกร่งที่สุด ยกเว้นตอนที่เราต้องเลื่อนชั้น ตอนนั้นน่ะอาจจะมีทีมต่างจังหวัดที่เขาใช้ต่างชาติเป็นแกนเป็นหลักนั่นคือเป้าหมายที่เราจะทำให้คนอื่นเขาเห็นว่าไม่มีความจำเป็นตลาด T3 ไม่ใช่ตลาดของการที่จะเอานักเตะราคาแพงๆมาเล่นหรือว่าเอาอาชีพนักฟุตบอลที่เราเด็กไทยมีความฝันแบบนี้แล้วอยากเล่นเอาโอกาสไปให้ต่างชาติอันนี้เราไม่ได้มอง แล้วผมก็เลยคิดว่าทำไมถึงเลือกปริมณฑลกรุงเทพปริมณฑลเพราะว่าอย่างที่บอกเป็นมหาลัย ก็จะต้องเน้นใช้เด็กเป็นหลัก วันหนึ่งถ้าได้ขึ้นไป T2 T1 นั่นเป็นอีกเรื่องนึงเพราะว่าโดยตลาดของนักเตะ T1 ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องการตลาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเพราะทุกทีมค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องสภาวะการเงิน ถูกไหมครับเขาจำเป็นจะต้องเล่นให้ได้ผลงานที่ต้องการ เพื่อที่จะดึงดูดแฟนบอลดึงดูดของการขายของการตลาดซึ่งตรงนี้นะดิไอคอนเราก็ไม่ได้เน้นตรงนั้น นะครับนโยบายเราก็คือเราใช้เงินเพื่อการพัฒนาเป็นหลัก นะครับ
เน้นพัฒนาในส่วนของเด็ก
เน้นพัฒนาเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับแล้วโดยในส่วนตัวเนี่ยผมก็มีโอกาสไปเป็นที่ปรึกษาอยู่ยี่สิบสามแล้วก็เป็นโค้ชไลท์อยู่ยี่สิบสามชุดปัจจุบันด้วย ก็ ก็ได้เห็นว่าเด็กที่เล่นทีมชาติก็เด็กอยู่ยี่สิบสามมันก็คือเด็กมหาลัย ก็เป็นการใส่เรื่องของความคิดในเรื่องของระบบถามว่าวันนี้เราเราทำได้ยังไงที่แบบ สองสาม เดือนเราเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ได้หมดผมบอกเลยว่ามันเกิดจาก psychology ซึ่งระบบของผมไม่ได้ใช้ psychology หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มผมใช้ระบบ Coach Life ก็คือใช้ เอ็น แอล พี ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องของการโฟกัสกับความสำเร็จ เราไม่โฟกัสกับความล้มเหลวนั่นเป็นจุดจุดแข็งแล้วคือจุดแข็งที่เราไปทำกับทีมชาติ ว่าเราแตกต่างจากโค้ชจิตวิทยาตรงไหนตรงนี้ผมเชื่อว่า เด็กที่มีศักยภาพในการที่เขาตั้ง passion ให้เขาตั้งเป้าหมายให้แก่เขาแล้วเราก็ ไม่ทอดทิ้งเขาจริงใจกับเขาเนี่ยสร้างคำว่าทีมเวิร์กเกิดขึ้นเนี่ย ผมว่าฟุตบอลไทยไปได้เยอะนั่นคือเป้าหมายแล้วเราก็เป้าหมายเราคือเราไม่ได้เร่งจริงๆเราอาจจะพูดว่าห้าปีขึ้นทีหนึ่งแต่ว่าคิดว่า ถ้าถ้าตัวผมเองผมมั่นใจผมทำขึ้นได้ แต่ว่าบางครั้งการเร่งความสำเร็จองค์ประกอบฟุตบอลมันไม่ได้มีแค่เรา มันมีองค์ประกอบตัวอื่นมาประกอบประกอบด้วยแต่เป้าหมายอย่างที่บอกก็คือว่าหนึ่งเด็กที่เล่นกับทีมเราหรือว่าเด็กในที่เป็นชุดมหาลัยทั้งหมดคือเราก็วางเป้าว่านักเตะที่อยู่กับเรา สมมติ squad ทีมประกาศรายชื่อมานักเตะยี่สิบสามเป็นมอรังสิตทั้งทีมเป็นเด็กเขาทั้งทีมอันนี้ผมผมตั้งของผมส่วนตัวเอาไว้
ครับ
นี่คือ passion ของผมในการทำทีมข้อที่สองก็คือว่านักเตะที่มีชื่อเสียงโดยเวลาส่งนอกจากเล่นทีมชาติแล้วส่งไปอยู่ทีมอื่นๆเพราะเราไม่จำกัดเด็ก ถูกไหมเด็กถึงเวลาเติบโตต้องเติบโตดีกว่าขณะที่ทีมยังเติบโตไม่ทันเด็ก เราก็จะปล่อยเขาไปเราก็จะมีความภาคภูมิใจที่เห็นความสำเร็จของเขามากกว่าเราเพราะงั้นถ้าถามผมว่าผมเป็นโค้ชหรือไม่ผมต้องตอบว่าผมไม่ใช่โค้ช แต่ผมเป็นคนสร้าง นะครับไม่ว่าจะเป็นบุคลากรของมหาลัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเด็กๆทั้งหลายแบบนี้เพราะจุดมุ่งหมายเราไม่ได้มาสร้างชื่อเสียง เรามาสร้างพัฒนาในสิ่งเราอยากทำ ครับผม
ในแมตช์นัดชิงครับเห็นมีในส่วนของกองเชียร์ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
เพื่อนๆของน้องๆหรือว่า บุคลากรใน อาร์ เอส ยู นักศึกษาใน อาร์ เอส ยู ครับแล้วก็ของดิไอคอนเข้าไปเชียร์ด้วยโค้ชพูดถึงกองเชียร์นิดนึงครับเชิญชวนกองเชียร์เข้ามาร่วมเชียร์ในฤดูกาลหน้า
ครับ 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 คือต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณกองเชียร์ นะครับแล้วก็หลายๆภาคส่วนด้วยที่ที่ช่วยสนับสนุนเรามา อาจจะเป็นจำนวนไม่มากแต่ว่ามันไม่ได้วัดกันที่จำนวน มันวัดกันที่สมมติบางทีเรามีคนสิบคนแต่เขาอาจจะให้ใจเราแค่สามคนมันก็มันเราไม่ได้วัดด้วยจำนวนเราวัดด้วยของคุณภาพงั้นกองเชียร์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นส่วนผลักดันสำคัญก็คือผู้เล่นหมายเลขสิบสองเนี่ยสำคัญมาเลยนะครับในเรื่องของการมาช่วยเหลือให้กำลังใจเด็ก โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยเขาจะขึ้นลงได้บ่อยแต่มีกองเชียร์มาชับให้เขาเกิดขึ้นเนี่ยลด pressure เขาและให้ความรักกับเขาเนี่ยอันนี้ต้องตอบว่าเราเริ่มต้นมาดี ผมใช้คอนเซ็ปต์ the journey is begin การเดินทางกำลังเริ่มต้นแต่ว่าเราจะไปด้วยกันเพราะฉะนั้นในปีหน้ามันเป็นลีกอาชีพแล้วนะครับเราเราเราทำมันได้แล้วเราคงไปด้วยกันได้มากกว่านี้เรื่อยๆโดยภาพลักษณ์ก็คือทางดิไอคอนก็มีจำนวนสมาชิกที่เยอะอยู่แล้วด้วยเพียงแต่ว่านี้เราหยิบ กีฬาเนี่ยเข้าไป เข้าไปเสิร์ฟให้เขา นะครับให้เขารู้สึกมานู่นมานี่ผมเชื่อว่าทีมดิไอคอน อาร์ เอส ยู น่าจะเป็นทีมหนึ่งที่มีแฟนบอลเยอะ สร้างประวัติศาสตร์แอบฝันเนาะสร้างประวัติศาสตร์ว่าจะเป็นทีมกรุงเทพที่มีแฟนบอลเยอะที่สุด นะครับในระดับ T3 T2 เราไม่พูดถึง T1 นะ T1 มันจะมีทีมใหญ่ๆอยู่แล้วด้วยนะครับแต่คิดว่าด้วยจำนวนของศิษย์เก่าจำนวนของนักศึกษาปัจจุบันรวมถึงจำนวนสมาชิกของดิไอคอนเราคาดว่าเราน่าจะสร้างกลุ่มกองเชียร์ขึ้นมาได้ซึ่งปัจจุบันดิไอคอนเราเนี่ยก็มีเขาเรียกตัวมอสคอตเขาเรียกว่าไลคอนอยู่แล้วเราอยากสร้างทีมกองเชียร์ที่เป็นไลคอนขึ้นมาด้วยครับ